ป้องกันแดดเผาสับปะรดฉีกตา และสร้างมูลค่าไปในตัวพร้อม สวัสดีครับทุกคน วันนี้พาทุกคนมา ปิด หัวสับปะรด ภาษาชาวสวนชาวไร่เขาเรียกป้องกันแดดเผาครับผม นี่คือสับปะรดฉีกตาทานผลสดนะที่มีมูลค่าราคาสูงพอสมควร แพงกว่าสับปะรดโรงงานและสับปะรดพันธุ์อื่นๆเพราะปลูกน้อย จำกัดและแปลกนะครับ แปลกก็เป็นช่วงที่ว่าแดดมันแรงคือช่วงเมษาครับแดดมันจะแรงมากครับผม พอผลออกมาแล้วก็ต้องทำทำต้องทำการปิดครับทุกคน แต่เราปิดด้วยเราไม่ปิดแบบแบบพิถีดั้งเดิม เพราะสมมติเป็นสับปะรดผลสดเราปิดด้วยโฟมตะข่ายครับทุกคน เพื่อสร้างมูลค่า ให้สับปะรดของเรา นะทุกคน ลอง ลองทำได้แล้วแล้วต้นทุนมันพอเราซื้อจำนวนเยอะเนี่ยมันก็ ไม่แตกต่างกับสิ่งที่เราทำตามแบบดั้งเดิม คือใช้หญ้าคาใช้กระดาษ ผมก็เลยมาแชร์ว่า ทำสร้างมูลค่าสับปะรดฉีกตาด้วยโฟมตะข่าย นะฮะก็ดีแล้วก็ป้องกันแดดเผา พอแดดเผานะครับ เนื้อสับปะรดเขาจะเป็นแกนดำ ตาเขาจะแตกเป็นแกนแล้วมันจะไหม้ทำให้คุณภาพขายออกไม่ได้ แต่ถ้าเกิดทำอันนี้จะทำให้เรา มีรถที่ขายออกได้ ถ้าคนไม่ได้ปลูกไว้ขาย ก็สามารถที่จะ กินได้ไม่เป็นแดดเผาลูกออกมาสวย ไม่มีตำหนินะฮะไม่มีตำหนิ แล้วก็เป็นการสร้างมูลค่าทางอ้อมนะฮะ ให้สมมติเรามีราคา แบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ครับ สวัสดีครับทุกคน